ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Music Zaa Channel นะครับผมก็วันนี้ก็มาอยู่กับ Project Slayer นะครับผมไม่เลย Project Slayer พิมพ์ภาษาไทยไว้ก็ได้นะครับผมหรือไม่ก็ ถ้าใครพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้เดี๋ยวผมจะ เออเขาเรียกว่าอะไร ลงไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะเออหมายถึงใส่ชื่อไว้ใต้คลิปนะครับผม ก็เรานะครับผมก็จะมา บอกนะว่าเออไม่สิอาจจะไม่ได้บอกนะครับผมอันนี้ก็ ผมนะครับผมจะมาบอกว่า ปลาเนี่ยต้องทำตรงไหนมั่งนะครับผมจุดฟาร์มเนี่ยเวลยี่สิบเนี่ยควรฟาร์มตรงไหนอะฟาร์มตรงนี้ครับผม หรือว่า เออผมแนะนำนะครับผม ใครเวลสิบห้านะเออเดี๋ยวเรากลับไปที่แรกกันดีกว่าบางคนยังไม่เคยเล่นอ่าบางคนยังไม่เคยเล่นแล้วอยากจะมาเล่นนะครับผม นี่มานี่มานี่ วิ่งลัดไปเลยแล้วกันโช ฟืบฟืบ เออ นี่ทุกคน ตรงนี้นะครับผมถ้าแผนที่เนี่ยไม่รู้มันจะให้เรามาหรือว่าไอ้นี่นะครับผมผมก็จำไม่ค่อยได้นะแต่ว่าแนะนำนะครับผมให้เราซื้อ เอาไว้นะครับผมเพราะว่าพวกเนี้ยถ้าเราซื้อไว้แล้วนะครับผมแล้วเรามาหาที่คนรถมานะคุณจะเห็นด้านบนนะครับผมว่าซื้ออะไรไปแล้วบ้างนะครับผมผมจะกลับไปเมืองแรกก่อนเนาะคนเวลหนึ่งนะครับจะฟาร์มตรงไหนอ่าคนเวลหนึ่งจะต้องมาฟาร์มตรงนี้นี่ มาหาคนนี้นะครับผมให้กดรับนะครับผม quest ของเขานะครับผมก็คือเก็บผักกาดนะครับสี่สี่อันให้เขานะครับผมนั่นแหละทุกคนเก็บให้เขานะครับผมแล้วพอเก็บเสร็จหนึ่งครั้งใช่ไหมครับก็ให้มาทำ quest วนกับลุงคนนี้นะครับผมลุงที่ห่างไปร้อยกว่าเมตรเนี่ยทุกคน ให้เรายกไม้ไปนะครับผมแล้วพอยกไม้เสร็จนะ ก็กลับมานะครับผมทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเวลสิบก็ได้นะครับผมแล้วค่อยมา แล้วก็ไปซื้อดาบนะครับผมพันกว่านะดาบตรงนั้นหรือว่าจะมีดาบห้าร้อยกับพันกว่านะแนะนำไม่ใช้พันกว่าเพราะมันตีค่อนข้างจะดีกว่า อ่าอันนี้ก็เป็นชาวบ้านนะครับเดินไปเดินมาตอนที่ผมเลิกเกมมาผมไล่ฆ่าชาวบ้านเกือบหมดเออเกือบหมดหมู่บ้านบอกเลย เนี่ย ถ้าใครเวลสิบแล้วซื้อดาบเรียบร้อยแล้วก็ให้มาหาคนนี้นะครับผม กดรับ quest เข้าไปนะครับผมโซมิ ให้เราไปฆ่าโจรมันจะมีอยู่สาม quest ให้เราทำมั้งครับถ้าสามไม่ก็สี่นี่แหละผมลืมไปผมลืมไปละน่าจะสามนะครับผมให้เราฟันโจรเออ เออเลือดแทบไม่ลด ให้เราฟันโจรนะครับผม ให้เราฟันโจรทั้งหมดห้าตัวนะครับ โจรนี่สู้โคตรง่ายทุกคนเราแค่มีดาบเราแค่มีดาบเฉยๆเราก็สู้ได้แล้วทุกคน อืมอืมแล้วพอเราฆ่าโจรเสร็จใช่ไหมทุกคนเราก็ไปหาโซมิอีกรอบนึงนะครับผม แล้วก็วิ่งไป กด Q เป็นการเออกระโดดเออเอ้ยกด Q เป็นการ dash นะแต่ว่าผมชอบกระโดดมันเท่เดียเออเหมือนแมวแล้วก็มารับ quest อีกรอบนึงนะครับผม อ่ะฮะ ครั้งนี้นะครับผมจะให้เรานะครับผมวิ่งไปอุ้มเด็กนะครับวิ่งไปอุ้มเด็กที่อยู่ตรงกลางนะครับผมวิ่งเข้าไปกด H นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้อุ้มง่ายๆนะทุกคนมันจะมีนู่นนี่นั่นขวางไว้อยู่ แล้วก็ต้องแบบฆ่าตัวที่มันมาขวางเราก่อนนะทุกคนนะหรือไม่เราก็ตบให้มันไปอยู่แล้วอุ้มเด็กมา แล้วเราก็รอนะทุกคนแล้วก็ฆ่าตัวนี้มาแล้วก็เราต้องฆ่าสองตัวนะครับขณะอุ้มเด็กนะทุกคนนะ แล้วห้ามโดนตีด้วยนะไม่งั้นเด็กตกนะทุกคนนะแล้วก็ต้องเอาเด็กไปส่งตรงนู้นนะครับ โอเคไป ส่งเลยเห็นไหมเราก็จะได้ตังมานะครับผม แล้วพออย่างนี้นะครับแล้วก็ไปตีบอสครับบอสนี่แนะนำนะทุกคนนะ quest บอสเนี่ยให้แบบ เออเราฟาร์มเก่งๆก่อนให้เวลสิบแล้วก็ใช้ดาบฟาร์มตลอดนะครับผมแล้วเราก็จะตีบอสง่ายนะทุกคนนะ เออผมสูดลมปราณแล้วนี่หว่าลืมลืมลืม ชอ ฮุซอ อันนี้ผมปลดล็อกลมปราณแล้วกว่าจะปลดล็อกได้นี่ยากลำบากมาก แล้วก็ฟันชุบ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 ฟันไปทุกคนฟันให้เขาตายนะครับผมฟันให้บอสตายไปเลยนะครับผม เออเอออันนี้คือบอสนะโอเคบอสเนี่ยมีโอกาส drop drop สร้อยด้วยนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเออสร้อยนี่ก็เป็นของตกแต่งแล้วก็เพิ่ม buff ด้วยนะครับผมถ้าใครอยากรู้ว่าเออ buff มันเพิ่มตรงไหนนะครับผม ให้มองด้านซ้ายล่างนะครับผมหลังจาก mana นะครับล่างล่างของ mana นะครับผมมันจะเพิ่มนะครับผมเนี่ยของผมมันเป็นแบบตระกูลระดับ mythic ไงทุกคนมันก็เลยเพิ่มน้อยเออมันก็เลยเพิ่มเยอะนะครับผม อ่ะอย่างเช่นหน้ากาก นะครับผมอย่างเช่นหน้ากากของผมนะครับผม นี่ถ้าเราใส่เนี่ยเห็นไหมตอนแรกมันจะเป็นเออเท่าไหร่สองร้อยยี่สิบใช่ไหมถ้าเรา ไม่ใส่ก็จะเป็นร้อยเก้าสิบถ้าเราใส่ เออเห็นไหมสองร้อยยี่สิบทุกคนและนี่คือ skill พิเศษของระดับ mythic หรือว่า legendary นะครับผมมันเป็นตระกูลนะทุกคนให้สุ่มตระกูลด้านหน้านะครับผมและ โค้ดจะมีทุกวันนะครับผมเดี๋ยวนะแป๊บแป๊บโอเคโอเคโอเคโค้ดนี่โค้ด Project Slayer นะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยอ่าเดี๋ยวมันก็เข้าแอปนี้ก็ได้อัปเดตนะครับผม นี่นะครับผมจะเป็นโค้ดพวกนี้เขาอัปเดตมาทุกวันนะดูเขาให้โค้ดเยอะขนาดไหน นี่นะครับผมทุกคน นี่มันจะมีโค้ดขึ้นทุกวันบางวันก็ไม่มีนะครับผมโอเคเนาะ ซึ่งเราก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ skill ระดับ mythic กันก่อน skill แรกจะเป็นการคำรามนะครับผมแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาตัวคำรามแป๊บ เดี๋ยวผมไปล่อมอนมาก่อนแล้วกัน skill แรกจะเป็นการคำรามอันนี้เป็นตระกูลของ S เออมันเป็นตระกูล mythic อันอันอันสุดท้ายนะครับผม skill แรกจะเป็นการคำรามครับ อ้าวคำรามไม่ติด oh no อ่าง่ายๆคือ skill แรกเป็นการคำรามแล้วก็ทำให้ติด stun นะครับผม ส่วน skill ที่สองเป็นการ buff damage นะครับผม เอ้ย buff damage เนี่ยจะตีแรงขึ้นนะครับนิดเดียวนะครับผมเห็นไหมจะตีแรงขึ้นแค่หนึ่งเองมั้งดูนะ เห็นไหมทุกคนจะตีแรงขึ้นแค่หนึ่งนะครับผม เห็นไหมจะตีแรงขึ้นแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับผม แล้ว skill Z เนี่ยคือมันจะทำให้มึนนะครับผมมึนทั้งทั้งสองเลยเออมึนทั้งแบบทั้งคนทั้งไอ้นี่เลยทั้งคนทั้งมอนเลยนะครับผมถ้าแบบมีคนแล้วก็มอนอยู่อะแนะนำนะทุกคนนะใครสายล้านนี่ก็ง่ายๆเลยทุกคนกด skill ไปแล้วก็ลาดของจากบอส <laughs> ง่ายๆทุกคนง่ายๆบอกเลย นี่นี่ไง โอ้ยโอ้ยอย่าเดี๋ยวผมรอ skill มาก่อนละกันทุกคนระหว่างนี้ฆ่ามันไปด้วย ถ้าใครอยากจะทำ combo ตีขึ้นนะครับผมให้กดคลิกขวาคลิกซ้ายคลิกขวาคลิกซ้ายคลิกขวาแล้วก็ตบสองรอบนะครับผม หรือในโทรศัพท์ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำได้หรือเปล่านะครับผมผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันเนาะเคยเล่นแต่ในคอม ในคอมเนี่ยมันจะให้คลิกขวาคลิกซ้ายคลิกขวาคลิกซ้ายแล้วก็ตบขึ้นนี้นะครับผม อ่า แล้วเราแล้วเราจะมาลองคำรามกัน เอ้ยขอคำรามหน่อยนะพี่ เห็นไหมเขาจะมือนะครับผมขวาซ้ายขวาซ้ายขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับผม ก็เสื้อของผมนะครับจะเป็นของชิโนบุนะครับผม ชิโนบุนะครับผมของผมจะมีอยู่สามอันมั้งทุกคนนี่ มีหน้ากากอันนี้ด้วยนี่เพิ่มมานาซึ่งผมไม่ได้ใช้เพราะว่าผมมีมานาเยอะอยู่แล้วนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นของใครอะ ซานอะไรเนี่ย อันนี้ของเซนิสึอันนี้ของชิโนบุผมมีอยู่สามอันทุกคนอันนี้คือดาบของผมผมมีสี่เล่มอันนี้คือดาบเริ่มต้นอันนี้คือดาบเซนิสึที่ผมได้มาอันนี้คือดาบเออของของใครนะอ๋อดาบของเออ ดาบของกิยูใช่ดาบของกิยูตีตีบอสจะได้มานะครับผม และนี่คือดาบของปลาล่มซึ่งเป็นปลาที่ผมใช้นะครับผม ก็มันก็เข้ากันพอดีมันเท่ด้วยดูดิ เหมือนวัวเลยอะ <laughs> ไปไปอุ้ย ไปกันดีกว่าไป โอเคทุกคนแนะนำนะครับผมใครที่แบบมีเพื่อนเล่นเก่งๆนะเวลสิบห้านะครับผมให้ไปทำปานนะครับให้ไปทำปานปานอะไรก็ได้นะทุกคนจะมีปานเออ ปานวลีปานลมปานหมอกปานสายฟ้านะครับผมอะไรพวกนี้นะทุกคน แล้วแนะนำนะผมให้ทำปานวาลีนะครับผมเพราะว่าปานวาลีเนี่ย skill แรกๆมันค่อนข้างที่จะดีนะแต่ก็โดนขัดได้เหมือนกันแต่ว่า skill ของผมมัน skill หากินเยอะไงทุกคนเนี่ยอย่างเช่น skill เนี้ยทุกคน skill Z นะครับผม อย่างนี้ก็ได้นะทุกคน skill หากินนะเอาไว้ตี แต่ว่ามันก็มีข้อเสียนะครับผม skill Z เออคนที่เริ่มต้นมาเนี่ย แนะนำว่าให้เป็นแบบยังไงอะ แนะนำว่าให้ให้เก็บตังค์เยอะๆนะครับใครที่ได้ปานมาแล้วให้ไป ที่คฤหาสน์ผีเสื้อนะครับผม ให้กางแผนที่ออกมานะครับผมแล้วก็หาคำที่ว่า Butterfly Mansion นะครับผมนี่ equip ไปก่อน Butterfly Mansion นะครับผมให้อยู่ทางนู้นนะครับถ้าใครอยู่ในหมู่บ้านก็ให้มาคุยกับคนนี้แล้วก็ไปที่ Butterfly Mansion นะครับผม Butterfly เออ แล้วก็มาทางนี้นะครับผมตรงมาเลยนะครับผมคุณจะเห็นน้ำเต้านะครับแล้วก็ ขั้นแรกโอ้ยตกใจหมดเลยหนุ่มใจเย็นๆใจเย็นๆเราคุยกันได้ใจเย็นๆโอเคนะเฮ้ยโอ้ยใจเย็นๆสิฉันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นใช้เวอร์สามเก้าเองแนะนำนะครับผมตรงนี้นะมันจะใช้ประมาณสักเออน่าจะนั่งไงสองร้อยโอเคครับผมใช้แค่สองร้อยเยนนะครับเท่านั้นนะครับผม คือเราจะต้องใช้คือเราจะต้องเป่าลูกนี้ให้แตกหกครั้งนะครับผมถึงจะไปลูกนี้ได้แล้วเราก็ต้องเป่าลูกนี้ให้แตกประมาณสี่ครั้งแล้วเราก็จะไปลูกนี้ได้นะทุกคนซึ่งลูกนี้จะแพงหน่อย ตอนแรกนะใครที่สูดลมปราณมานะครับลูกนี้เจ็ดร้อยเลยนะใครที่สูดลมปราณมานะครับผมลมปราณเนี่ยมันจะสมมติว่าสูดลมปราณมาเนี่ยวืดสูดไปเรื่อยๆสูดลมปราณแล้วพอสูดเต็มนะครับผมมันก็จะลดนะทุกคนมันจะค่อยๆลดแต่ผมไป ขั้นผมไปอีกขั้นหนึ่งแล้วไงมันก็เลยไม่ลดนะทุกคนนะแล้วก็ต้องเป่านะครับยิ่งอันใหญ่ยิ่งเป่าเยอะนะครับผม อันเล็กๆนี่เป่าประมาณสาม สามรอบก็แตกแล้วทุกคนหรือมันมากับดวงมันต้องใช้ดวงด้วยนะทุกคนนะ แนะนำนะครับผมผมจะไม่ได้เป่าอันนี้เยอะมากนะครับผมหรือไม่ก็เป่าเงินหมดเลยแล้วก็เป่าไปเรื่อยๆครับทุกคน มี quest ปรับปลายด้วยนะครับผมแล้วระหว่างเป่านะครับผมผมก็จะอธิบายด้วยนะครับผม นี่นะครับทุกคนใครที่เห็นคริสตัลอันนี้นะครับผม เออ เอามันเอาไว้ save นะสมมุติว่าทุกคนแบบฟาร์มอยู่ หมู่บ้านอื่นอ่าหมู่บ้านอื่นแล้วหมู่บ้านนั้นมีคริสตัลก็กดอันนี้ไปเลยมันจะ save ให้คุณนะครับผมคุณตายที่ไหนคุณจะมา save คุณจะมาเกิดตรงนี้ทันทีนะครับผมโอ้น้ำเต้ามันก็เป่ายากเนาะ <laughs> เออแตกดี แตกยากมากทุกคนน้ำเต้าเดี๋ยวผมค่อยมาเป่าหลังกล้องอีกรอบนึงนะครับผมไม่เป็นไร มันจะขึ้นให้เลยนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้ไปทำอะไรนะมันขึ้นให้เลยนะครับผมเราเข้าใกล้มันก็ขึ้นให้แล้วนะครับผมเดี๋ยวลองไปหาระยะที่มันไม่ขึ้นสิอ่านี่นี่นี่ตรงนี้มันจะไม่ขึ้นนะเดี๋ยวขึ้นคำตรงนี้นะครับผม โอเคด้านหน้าก็จะมีคนขี่ม้าอยู่แล้วครับผมก็คือคนนี้แหละอ่า เราจะกลับไปเราเราไปไหนดีเราไปหาผู้ทำผู้สอนทำซานิมิก่อนดีกว่า โอเคทุกคน ไม่ให้ให้เรามาล็อก quest กับคนนี้นะครับผม quest แรกถ้าผมจำไม่ผิดเขาน่าจะให้เราไปล่าหินฝั่งนู้นนะเออฝั่งนู้นนะครับผม แล้วต่อไปนะครับผมก็น่าจะให้ไป อะไรนะลืมไปแล้วนะน่าจะให้ไป ทำ อืมน่าจะให้ไปอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ นั่งเออนั่งแล้วนั่งเราก็ต้องกดปุ่มตามที่มันเป็นลูกศรนะครับผมแล้วต่อไปก็จะให้ไปแบบ ตัดหินเออน่าจะใช่น่าจะให้ไปตัดหินแล้วต่อไปก็วิดพื้นเอ้ยไม่ใช่เราต้อง วิดพื้นก่อนแล้วค่อยตัดหินเนี่ยเออวิดพื้นก่อนซึ่งวิดพื้นนี่ในคอมเล่นยากมากนะทุกคนนะ แล้วต่อไปก็ต้องไปตัดหินนะครับผมแล้วพอตัดหินเสร็จกลับมาตรงนี้นะครับผม quest อันสุดท้ายคือจะให้เรามาสู้กับซานิมินะครับผม นี่เจ้าของปราณเลย ถ้าเราสู้แล้วพลังปราณเขา drop นะครับผมก็คือ เราเนี่ยจะได้ skill พิเศษนะครับผมทางด้านของ skill ห้าสิบมานั่นเองนะครับผมเอออย่ามาเข้าใกล้แถวนี้กูเสียวเป็นเหมือนกันนะเว้ยซานิมิ <laughs> ไปดีกว่าทุกคน แถวนี้อันตรายแถวนี้อันตราย ไหนทุกคน นี่อันนี้คือที่ทำปานของผมนะครับผมปานอื่นผมก็ไม่รู้นะครับผม ถ้าเป็นแบบ ยังไงอะ ปานที่มันเป็นชิโนบุผมคิดว่าก็น่าจะเป็นปานเหมือนกันนะครับผมคิดที่ที่ผมเดานะผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นปานเหมือนกันนะชิโนบุอะไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่น่าจะเป็นนะ แต่น่าจะไม่มีใครทำ ผมไม่เคยเห็นคนใช้ปานชิโนบุเลย หรืออาจจะไม่ใช่ปานอาจจะเป็นแค่ quest ก็ได้นะครับผมถ้าผมแบบเข้าใจผิดตรงไหนขอโทษด้วยละกันนะครับผม ต่อไปนะครับผมเราจะไปดู quest นะครับผมเกี่ยวกับ quest เวลยี่สิบที่ผมก็ฟาร์มอยู่เหมือนกันนะครับผมนี่มาที่หมู่บ้านนี้นะครับผมหมู่บ้านที่ขึ้นต้นด้วย U นะครับผมนี่หมู่บ้านนี้นี่ เห็นไหมตรงนี้เลยหมู่บ้านนี้นะครับผมอันที่ห้านะครับผม quest นะครับผมเขาจะให้เรา ทำให้ให้ทำคนนี้นะครับผม quest นะครับผมจะให้เราไป ตีเอ่อพวกพวกนี้นะครับผมสี่ตัวนะครับผม แล้วก็ตีไปโอ้ยตียากแท้ มอนพวกนี้นะครับผมมันก็จะบล็อกได้นะครับผม ชุบแล้วก็ตีไปสี่ตัวนะทุกคนนะ ฮึดชอฮึด อืมเรียบร้อยแตกหนึ่ง ถ้าเราทำ damage ด้วยเนี่ยแล้วคนอื่นฆ่าเนี่ยเราก็จะได้ quest เหมือนกันนะครับผม ถ้าโลกสองจะสามารถใช้ปานเพลิงได้มั้งทุกคนถ้าจำไม่ผิด ตัวที่สี่สวัสดีฟัฟฟี่ ทำไมนายมาอยู่ในเรื่อง Demon Slayer อะนายอะมาผิดเรื่องอะลงทางมันโซโลปะเนี่ยไม่ใช่หรอกมั้ง ฉันรู้ว่านายไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นลูฟี่นายจะเป็นคนหลงทางว่าได้เด้อลูฟี่ skill พิเศษก็จะเป็นแบบใครที่ได้ปานเอ้ยใครที่ได้ตระกูลนะคะผมตระกูลเหมือนกับตัวพวกนี้นะเราก็จะ ได้นะครับ ใครที่ได้ตระกูลเหมือนตัวพวกนี้แล้วก็จะได้ skill พิเศษเอออันนี้มาตีบอสหรือมาต่อยกันครับเนี่ยพี่ อันนี้มาตีบอสหรือมาต่อยกันเอาดีๆพี่ชายมาตีบอสหรือมาต่อยกันพี่ชายโอ้พี่ชายจะฆ่าผมแล้ว โอ้พี่ชายลุมเยอะเกินโอ้ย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  โหผมยืนนิ่งๆดีกว่ายืนรอรัดของเออ ของเนี่ยมันรัดได้แล้วโอ้ยเดี๋ยวชุบคนนี้ก่อนละกัน ไอ้หนุ่มไอชุบไอชุบ นั่นแหละลุกขึ้นมา เลือดยิ่งน้อยๆอยู่ เดี๋ยวเรารอรัดของเอาทุกคนเขาตีกันอ๋อปานแมลงมีจริงทุกคนผมคิดว่าไม่มี เออรอไปทุกคนรอรัดของรอรัดของ มันไม่มีหรอกนะใครแบบ เออลงไปสู้ด้วยแล้วมีคนเยอะขนาดนี้ไม่มีหรอกใครมันจะง่วงไปขนาดนั้น <laughs> ไม่มีหรอกนะผมบอกเลยโอเคไม่มีของวิ่งกลับละอ้าว ว้าวเยอะแท้ โอ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนเยอะจัดเยอะจัดคนเยอะคนเยอะคนเยอะ ไอมอน นี่ไง ชะ นั่นแหละปล่อยไป ให้ทำ quest ตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมหรือว่าถ้าใครมีเพื่อนที่เก่งๆนะ ก็ให้ไปตีบอสนะครับผมบอสกิยูหรือว่าบอสอะไรนะไม่ชื่อบอสแล้วนะ แป๊บหนึ่ง เฮ้ยยังตามมาอีกเหรอ เออเออเออรา ไปตายด้วย จะตึงเกินไปละ ชะ ได้เลยทุกคนมอนมอนมันจะใช้ combo ได้เหมือนกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราดูก่อนว่ามันชื่ออะไรนะครับผม เอ้ยไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มกูเป็นคนไม่ใช่มอน ใจเย็นๆใจเย็นๆเราคุยกันได้ใจเย็นๆเราคุยกันได้เราคุยกันได้เราคุยกันได้ โอเคทุกคน กด เอ็ม เพื่อเป็นการดูของ อืมไอ้ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนี่ แป๊บนึงคิดก่อน
ซาบิโต้
เออซาบิโตะซาบิโตะใช่มันชื่อซาบิโตะหน้ากากของหน้ากากของซาบิโตะนะทุกคนจะเพิ่มเลือดนะครับ สามสิบหน่วย ใช่เพิ่มเลือดสามสิบหน่วย แล้วผมเอาหน้ากากไว้สักไกลเลยเอามาเลขหกนี่ โอเคไปทุกคน นี่นะครับผมตรงนี้นะครับผมที่มันเป็นเยนะครับผม อันนี้ก็คือถ้าเรากดซื้อไปนะครับผมตรงศูนย์แมปตรงนี้มันก็จะขึ้นมาหนึ่งนะครับผมแล้วก็สามารถปลดล็อกได้ทุกที่เลยนะครับผมในแผนที่นะหนึ่งอันนะครับผม หรือถ้าแนะนำนะครับให้ซื้อทั้งหมดเลยนะแต่มันก็จะตาลายหน่อยเออมันก็จะหายากหน่อย โอเคทุกคน ซึ่งตรงนี้นะครับผมทางทางของรถม้ามันค่อนข้างที่จะไกลเลยนะทุกคนนะ ก็ แนะนำให้ไปซื้อโคมไฟมาก่อนนะครับ หนูดูเลย โอเค แล้วก็ไป เผื่อมีเผื่อเจอตัวอะไรข้างทาง ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าไอ้ท่าวิ่งที่แบบเขาแบบวู้ไปพร้อมปลานี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมวิ่งไวๆอ่ะอ่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไงอันนี้
ทำก่อน
เดี๋ยวผมค่อยไปฝึกทำเอานะครับผม นี่นะเพื่อนผมก็ติดกันเยอะอยู่นะทุกคนนะ มีเยอะมากเลยสองคนนะเยอะมากเลย <laughs> เดี๋ยวเรากลับไปไหนดีเดี๋ยวผมจำไม่ได้นะว่าซื้อโคมไฟตรงไหนเดี๋ยวลองไป Butterfly Mansion ดูซิ โอเคถึงละ ไหนเวไหนเว เตเวล ไม่มีอ่ะทุกคนไม่เป็นไร เราก็จะมาดูตรงนี้นะครับผมว่ามันคือชุดอะไรนะครับผม สองพัน เยน ใช่ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ สองพัน เยน ซื้อเป็นชุดของซานิมิใช่ชุดของซานิมิอันนี้ชุดน้องมันนะครับผม ลืมชื่อไปแล้วถึงจะเพิ่งดูไป ก็นั่นแหละทุกคนเกี่ยวกับเกมนี้นะเนี่ยเราวิวคำรามไปก็สตันได้เหมือนกันนะครับผมเนี่ยตีขึ้นตีขึ้นตีลงตีขึ้นตีลงก็ได้นะครับผมขวาคลิกซ้ายคลิกขวาคลิกซ้ายอย่างนี้ก็ได้เออ หมัดนะครับผม มันจะมีเลเวลอยู่ด้านขวานะครับผมว่าเวลอะไรนะครับผมยิ่งเวลเยอะยิ่งตีแรงนะครับผม นั่นแหละทุกคนยิ่งเวลเยอะยิ่งตีแรงนะ นั่นนั่น นายคือคนอย่างนั้นเหรอ ทำไมหน้าตาดุดันยังวะหน้าตาโคตรดุดันเลยชุบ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  มอนพวกนี้นะครับผมถ้ายิ่งเป็นมอนที่แบบไม่ได้เกิดแบบตามธรรมชาติให้เราตีนะครับผมมันจะอึดนิดนึงนะครับผม มันก็จะอึดเท่ามอนตรงนั้นแหละอันนี้นะครับผมที่มันเป็นเห็นเป็นเลือดนะครับผมให้อสูรกินนะครับผมซึ่งอสูรนะครับคนขายประกันก็คือมุซันนั่นเองนะครับมุซันไม่ให้ไอ้นี่มาละอะไรนะ อันนั้นมาขายประกันแล้วให้เออตัวเองมาขายประกันแทนเลยนะครับผมมุซันมาขายประกันนะเคยเห็นเปล่า <laughs> ซึ่ง quest ของมุซันนะครับผม รู้สึกว่าจะเป็น quest ที่เราเนี่ยจะต้องไปลักพาตัวนะครับผมคนทำยาแล้วก็หาดอกไม้ห้าชนิดนะครับผมเอ้ยมันเป็นดอกไม้ห้าอันเออซึ่งจะเป็นดอกไม้ที่ drop ตาม map เนี่ยทุกคนจะเป็นดอกไม้ที่แบบเป็นแสงแสงใช่จะเป็นแบบดอกไม้แสงแสงนะครับผม ซึ่งมูซันเนี่ยมันจะเกิดมาตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับผมคุณก็ต้องวิ่งหาเอาเองผมก็ไม่รู้ด้วยอยู่ไหน <laughs> ผมคือมันจะสุ่มนะครับผมไม่ใช่ว่ามันจะเกิดที่เดียวตลอดเวลานะมันจะสุ่มนะครับผมว่ามันจะเกิดตรงไหนนะ ซึ่งตอนกลางคืนก็จะมีอสูรเกิดขึ้นมาด้วยนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นอสูรนะทุกคนนะเห็นไหมเห็นบนหัวไหมทุกคนมีคำว่า demon แปลว่าเป็นอสูรนะครับผม โอ้ย หรือบางที skill เนี่ยมันก็ฟันไม่โดนโอ้ย skill ไม่ติด skill ไม่ติดไม่เป็นไร ปาดคอโอ้ยไม่ได้อีกแล้วเห็นไหมทุกคนถ้าเราโดนขัดตอนที่เรา skill เนี่ยถึง skill มันจะออกไปแล้วแต่มันก็จะไม่โดน damage นะทุกคนนะฟัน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 หัว โอเคนั่นแหละทุกคนเราไปดูดีกว่า เขาวิ่งหนีอะไรมาน่ะเฮ้ยนายนายวิ่งหนีอะไรมานาย วิ่งหนีอสูรน่ะช่วยไหมช่วยข้าเออไม่ใช่ละ เออรู้สึกว่าเขาจะตีกับอสูรนะครับผมแล้วเขาสู้ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมช่วยเขาหน่อยละกัน เออเขาสู้เขาสู้กับอสูรตัวนี้ไม่ได้มันเป็นอสูรเริ่มต้นหมดเลยนะครับผมใครที่แบบอยากเป็นอสูรนะครับก็ไปเป็นได้เลยนะครับผมอ๋อเขาไม่ตีเนี่ย ก็ไปเป็นได้นะครับไปซื้อประกันกับมุซันนะครับผมแล้วเขาอสูรเนี่ยก็เอาไว้เขาอสูรนี่ไม่ใช่ไร้ประโยชน์นะทุกคนนะมันเอาไว้ปลดล็อกนะครับผมปลดล็อกเขาเรียกว่าอะไรปลดล็อกแบบพวกปานนะครับผมปานเพลิงอะไรเงี้ยทุกคน อันนี้คือโอบิโตะ ใช่ ที่ผมตีแล้วก็ได้เอ้ยผมในความจริงผมไม่ได้ตีโอบิโตะหรอกมัน drop ทุกตัวนะครับบอสมันจะ drop ทุกอย่างนะครับถ้าถ้าจำไม่ผิดนะอ่ายกเว้นบอสแบบพวกบอสทำปานอะไรเงี้ยมันจะ drop เป็นเฉพาะของมันนะครับผมเฉพาะ skill ของมันอะไรเงี้ยเออ หรือว่าบางอย่างนะครับผมที่ drop จากบอสโดยเฉพาะนะครับอย่างเช่นแบบ เอ่อของในเงี้ยของที่บอสมันใช้โดยเฉพาะนะครับผม โอ้ย อย่างเช่นกิยูเนี่ยก็เป็นบอสของ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร ปาน เออปานวาลีเออใช่เป็นบอสของปานวาลีนะครับกิยู ส่วน บอส ของ ของผมเนี่ยซาบิโตะเอ้ยไม่ใช่อะไรนะซานิมิเออซานิมิ ของของผมก็จะเป็นบอสซานิมินะครับผมก็จะถ้าตีไปเรื่อยๆมีโอกาส drop นะครับผม drop อะไร drop skill พิเศษนะครับผม ซึ่ง skill พิเศษเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบดีใช่ดี ดี you know ดี นะครับผม ก็นั่นแหละทุกคน skill พิเศษค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอทุกคนก็จะมี quest ระหว่างทางนะครับผม ก็ผมไม่ทำหรอกทุกคนขี้เกียจ <laughs> ท่านใช่มุสันหรือไม่เอาไม่ใช่ อันนี้คือถ้ำนะทุกคนถ้ำก็จะมีอสูรเต็มไปหมดเลย ไม่รู้ใช้อสูรหรือเปล่าโอ้โหนี่มัน quest ของอสูรนี่นะ เราลองเข้าไปดูหน่อยสิ มันมัน quest ของอสูรนะทุกคนอสูรก็ต้องทำ quest ในถ้ำอย่างนี้แหละทุกคนยากลำบากแสนเข็ญเชื่อผมดิ แล้วในนี้ก็จะได้เขาด้วยนะครับผมเขาอสูรได้ทุกตัวนะโอกาสร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะครับผมดู เดี๋ยวผมตีดู ในถ้ำเนี่ยมันฟาร์มเขาอสูรได้นะครับผม เออคนส่วนใหญ่เนี่ยถึงไม่ได้เป็นอสูรก็มาฟาร์มเขาในนี้กันนะครับผม เห็นไหมก็จะได้เขามาละซึ่งอสูรนะครับมันจะไม่เกิดในนี้มันจะเกิดตลอดเวลานะทุกคนนะ มันจะไม่เกิดเฉพาะกลางคืนเหมือนที่อื่นนะครับผมในนี้ก็มีเซตสปาด้วยเหรอเนี่ยก็ต้องมีอยู่แล้วปะเออ ตอนกลางคืนตอนตอนเช้าเขาให้ฟาร์มในนี้ส่วนตอนกลางคืนแล้วเขาก็ให้ออกไปวิ่งเล่นได้อะไรเงี้ยทุกคนแต่อสูรเนี่ยอยู่ตอนเช้าได้นะครับผมจะต้องเป็นตระกูลคามาโดะนะครับผมตระกูลของคามาโดะทันจิโร่นะครับผม หรือว่าจะใช้หมวกนะครับผมที่ drop โอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่ก็สองนะครับผมที่ ที่ผมจำไม่ผิดนะอ่ามันหาค่อนข้างยากนะครับผมดินคำนี้เลยยากนะทุกคน โอเค ทุกคนนี่นะครับผม คนทางทางคนไปหายามันจะอยู่แถวๆเนี้ยไม่ก็ขึ้นไปด้านบนสุดนู่นนะครับผมคนหายาอยู่นู่นนะครับผม คนที่ไอ้มุสันต้องการ มุสุนต้องการก็คือคนนี้แหละถ้าเราหาให้เขาแล้วก็เก็บดอกไม้ตามแมปห้าอันได้นะครับผมแล้วก็จะได้เลือดมานะครับผมอะตอมได้บอกมาเขาบอกว่าเออเลือดจะมีโอกาส ห้าสิบ สิบ ที่จะได้เป็นอสูรหรือเปล่า หรือว่าไม่ได้เป็นนะครับผม เราขึ้นไงเนี่ยเอาขึ้นไม่ได้โอ้โหท่อเลย มันขึ้นได้ให้ที่ขึ้นเท่านั้นเหรอเนี่ย สะพานเอาไปตกแต่งทุกคนไม่ต้องคิดมาก เอาไปตกแต่งเอาไปตกแต่ง วิ่งไประวังตกนะทุกคนนะตรงนี้วิ่งไปดีๆเออ เหมือนแบบสะพานไว้ชมวิว นี่ทุกคน โอ้ผมพูดผิดนี่นะ คนทำยาอยู่ตรงนี้ <laughs> แต่กระโดดตีลังกาลงมาเลย ให้กด H ลักพาตัวเขามา แต่เราไม่ต้องการเขา เราจะเอาเขาทิ้งไว้ที่อื่นแทน ไปเอาไปโดนทิ้งซะหน่อยไหม แป๊บหนึ่ง ทิ้งทิ้งทิ้งเราจะทิ้งเขา เฮ้ย ไม่มาตกด้วย เออไปแล้วบ๊ายบาย อยู่ อยู่ตรงนั้นไป เดี๋ยวเขาก็วาร์ปกลับเองทุกคนไม่ต้องห่วง เห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็น quest ของมุสซันนะครับผม ก็นั่นแหละทุกคน ก็การอธิบายของผมผมรู้เท่านี้นะครับผม โลกสองผมอาจจะไปไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมาทำโลกสองให้นะครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ